สวัสดีค่ะ ดิฉันนงนุช บูวันที่ปรึกษา Win เก้าแปด System นะคะ วันนี้เองดิฉันจะได้มาแนะนำให้ท่านได้รู้จักถึงบริษัท โฟร์ ไลฟ์ นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นะคะ ว่าเป็นยังไงมั่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงผลิตภัณฑ์ของ โฟร์ ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ แต่ละตัวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว โฟร์ ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ที่ฐานการผลิตที่ประเทศอเมริกานะคะ เรามีฐานการผลิตอยู่ที่นั่นนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราผลิตที่เดียวนะคะ คือที่รัฐยูทาห์ที่ โฟร์ ไลฟ์ Research นะคะ แล้วก็เรานำออกสู่ตลาดโลกนะคะ ในส่วนผลิตภัณฑ์ที่ประเทศไทยก็เหมือนกัน เราไม่ได้ผลิตที่ประเทศไทยนะคะ เราผลิตที่อเมริกาแล้วก็นำเข้ามาผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ จะผ่านการควบคุมคุณภาพนะคะโดยระบบที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านงานวิจัยทั้งหมดเลยนะก่อนที่จะออกสู่ตลาดโลกนะคะ เดี๋ยวลองมาดูตัวแรกนะคะ โฟร์ ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ไตร แฟกเตอร์ ฟอร์มูล่า นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมเอา Transfer Factor นะคะ ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรและโมเลกุลของ Nano Factor นะคะ ซึ่งได้จากการสกัดของ cow colostrum คือหัวน้ำนมวัวแรกคลอดนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงไข่แดงจากไก่นะคะ ซึ่งสารดังกล่าวนะคะ จะช่วยในเรื่องของข้อมูลของสิ่งแปลกปลอมหรือแอนติเจน ที่จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมนะคะ และรักษาความสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของภูมิคุ้มกันหรือเซลล์เพชฌฆาตหรือ เอ็น เค เซลล์นะคะ สูงถึง สองร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ Transfer Factor หนึ่งแคปซูลจะมี Transfer Factor อยู่ สามร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ Milk Protein Isolate สองร้อยสิบ มิลลิกรัม แล้วก็สกัดจากผงโปรตีนจากไข่แดง ก็คือสกัดเอาตัว Transfer Factor มานะคะ เก้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ คุณประโยชน์นะคะว่าเราใช้ Transfer Factor ไตร แฟกเตอร์ ฟอร์มูล่า กับกรณีไหนมั่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นอาหารเสริมนะคะ ต้อง ต้องอย่าลืมนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับความสมดุลของภูมิคุ้มกันของร่างกายนะ ภูมิคุ้มกันของคนเราต้องบอกก่อนนะคะ ถึงแม้จะแข็งแรงแต่ว่าต้องอยู่ในภาวะที่สมดุลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะช่วยในเรื่องของการปรับความสมดุลของภูมิคุ้มกันของร่างกายนะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าภูมิคุ้มกันไม่สมดุลนะคะ ก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะบ่งชี้หรือว่าใช้ในในกรณีของภูมิแพ้ ในกรณีของภูมิเพี้ยนหอบหืดไซนัส หรือว่าในกรณีของเบาหวาน เอส แอล อี นะคะ หลายท่านคงจะรู้จักนะคะ รวมไปถึงการโรคเกาต์ข้ออักเสบสะเก็ดเงินสะเก็ดเงินเรื้อนกวาง ผิวหนังอักเสบ ไทรอยด์ไมเกรน ปลายประสาทอักเสบอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะใช้ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ไตร แฟกเตอร์ ฟอร์มูล่า ในการดูแลสุขภาพนะคะ นอกจากที่จะดูแลในเรื่องของการปรับความสมดุลของภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยสารสกัดของ nano factor นะคะยังช่วยในเรื่องของการทำหน้าที่อย่างเหมาะสมของระบบภูมิคุ้มกันด้วย ก็คือทำให้การสั่งการของการควบคุมของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยให้มีความอัจฉริยะมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วภูมิคุ้มกันของคนเราถ้ามีความรู้อย่างเดียวไม่อัจฉริยะนะเพราะฉะนั้นการทำงานก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะเพราะฉะนั้นตัว nano factor ที่เราใส่เข้าไปนะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันนะมีความอัจฉริยะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณก็จะมีความรู้และฉลาดมากขึ้นนะคะเขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคเมื่อไหร่ที่จะหยุดพักอะไรตรงนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ โฟร์ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ไตร แฟกเตอร์ ฟอร์มูล่า นะได้รับการคุ้มครองโดยการจดสิทธิบัตรของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขประเทศรัสเซียให้ใช้เป็นทางการในโรงพยาบาลทุกแห่ง แล้วก็ที่สำคัญในประเทศไทยเรานะก็ผ่าน อย.นะเรามีเลข อย.ค่ะของอาหารและยาค่ะเพราะฉะนั้นของเราถูกต้องตามกฎหมายนะคะวิธีการรับประทานง่ายๆก็คือจะให้ดีต้องรับประทานในขณะที่ท้องว่างนะคะใช้วันละสองแคปซูลนะคะหนึ่งเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะก่อนอาหารสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆนะคะเพราะว่าเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นนะน้ำจะเป็นตัวพาที่สำคัญทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นให้ดื่มน้ำตามอย่างน้อยสองแก้วนะคะเห็นไหมคะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสุดยอดที่เป็นตัวพื้นฐานที่ทุกๆคนควรจะได้รับประทานนะคะคือ four life Transfer Factor Tri Factor Formula ค่ะ